สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้ หลายคนสงสัยว่าเสื้อผมเนี่ยแปลถูกหรือเปล่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ย่อว่าอตอหอ อตอหอมันย่อมาจากอะไรครับ ย่อมาจากอะไรครับ ใครเป็นคนทำเสื้อตัวนี้รับผิดชอบด้วย พี่น้องครับ หลายคน มาในวันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกแต่ผมมาในวันนี้ที่ห้าแยกลาดพร้าวเป็นครั้งแรกเพราะครั้งแรกที่มาชุมนุมที่เนี่ยผมมาติดคุกอยู่ ได้ข่าวว่าทุกคนมาชุมนุมที่นี่ มืดฟ้ามัวดิน จนได้เห็นมาอ่านข่าวในเฟซบุ๊กย้อนหลังเออมันใช่จริงๆภาพที่เห็นผมไม่เชื่อสายตาตัวเองปรบมือตัวเองหน่อยครับ ผมไปอยู่ในคุกพอมีเวลาในการคิดทบทวน ว่าพวกเราเนี่ยมันมาสู้ร่วมกันเนี่ย มันคิดอะไรเหมือนกันจริงๆผมก็คิดทุกวันทุกวันจนยี่สิบวันเขาปล่อยออกมาวันสุดท้ายผมถึงได้รู้ว่าพวกเรามาสู้ด้วยกันด้วยความเป็นปกติความเป็นพื้นฐานหรือ common sense ของความเป็นมนุษย์นั่นเอง หลายคนอาจจะมองว่าการต่อสู้ครั้งนี้มันยิ่งใหญ่ซับซ้อนเป็นเรื่องอุดมการณ์สูงส่งจับต้องไม่ได้จริงๆไม่ใช่มันเป็น common sense พื้นฐานของความเป็นคน น้องๆมัธยม ออกมาต่อสู้เรื่องทรงผมมันก็เป็นเรื่องความคิดพื้นฐานว่าผมสั้นผมยาวมันไม่ได้เกี่ยวกับสติปัญญา ขณะเดียวกัน ไอ้ผู้ใหญ่ที่ใกล้จะลงลง บอกว่าถ้าผมยาวมันจะไปบังเพื่อนข้างหลังไอ้ทุเรศ นี่คือเรื่อง common sense ที่เด็กมัธยมมีสติปัญญามากกว่าผู้ใหญ่บางคน เราสู้ บน common sense ว่ารัฐประหารเข้ามา แล้วนิรโทษกรรมให้ตัวเองมันผิดปกติ อันนี้เป็นเรื่องปกติแต่ประยุทธ์ก็ยังเชิดหน้าชูตาอยู่ นี่คือเรื่อง common sense ปกติพื้นฐาน เราสู้ว่า การเลือกตั้งเข้ามา เลือกเป็นคนละเสียงเนี่ยไปกาได้เครื่องหมายเดียวขณะเดียวกันประยุทธ์จันทร์โอชาแต่งตั้งพวกพ้องเข้ามาสองร้อยห้าสิบคนมันผิดปกติ มันเป็นสู้เรื่องเรื่องพื้นฐานทั้งนั้น เราสู้ขนาดว่า เรามีองค์หญิงคนหนึ่งไปออกแบบเสื้อผ้าแล้วมันไม่สวยเรากล้าบอกว่ามันไม่สวย มันเป็นเรื่องพื้นฐานมากๆที่สังคมไทยไม่กล้าปริปากเรื่องนี้ ไม่กล้าปริปากขนาดว่าเอาเงินภาษีสิบสอง สิบสามล้านไปโปรโมทเสื้อแบรนด์สิริวัณวลีมันผิด ทำไมแต่ก่อนสังคมมันคิดไม่ได้ เอาเงินภาษีเป็นร้อยล้านไปให้ในหลวงขับเครื่องบินไปขับเครื่องบินมาเนี่ยมันผิดปกติที่ไหนไม่มีใครทำกัน แล้วพวกเราก็ก้าวผ่านความกลัวมาสู้บนเรื่องพื้นฐานง่ายๆนี่แหละ ง่ายแบบโคตรง่ายซึ่งผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหลายคนคิดไม่ได้ถึงคิดได้ก็ไม่กล้าพูดออกมา มันไม่มีใครหรอกครับที่ยอมรับได้ว่าประเทศที่มีกษัตริย์เนี่ยจะปลดเมียแต่งตั้งเมียปลดเมียแต่งตั้งเมียไปไปมามาไม่มีทาง เฮ้ย ลองจินตนาการดู ถ้าเรามาจากต่างมาจากต่างดาวเรามาเห็นปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นไอ้เนี่ยประเทศไทยมันผิดปกติ แต่ถ้าคิดแบบ common sense แบบพื้นฐานเอาแบบไม่ต้องมีประวัติศาสตร์ร่วมกันมาเรื่องพวกนี้มันปกติไม่มีประเทศไหนเขาไหว้หมาไม่มี ไม่มีประเทศไหนที่นักวิชาการอย่างอาจารย์ประวินอาจารย์สมศักดิ์พูดความจริงแล้วต้องลี้ภัยไม่มี ใกล้เข้ามาอีกนิด ไม่มีประเทศไหน ที่ราษฎรแต่งตัวเหมือนกษัตริย์แล้วโดนหนึ่งหนึ่งสอง เฮ้ย เฮ้ย ตกลงประเทศประเทศนี้มัน มันเป็นบ้าไปแล้วอ่ะ มันผิดปกติจนกลายเป็นปกติ ประยุทธ์กับพวก รวมไปถึงหลายๆคนตอนนี้ที่มาหาว่าพวกเราเนี่ยเป็นพวกชังชาติเป็นพวกผิดปกติจริงๆพวกเราเนี่ยโคตรปกติให้ตายเถอะพวกเราไม่โคตรปกติอะ ขณะเดียวกัน พวกมึงอะไรผิดปกติเป็นคนเท่ากันน่ะคือกราบกราบจนแทบจะแทรกไปที่ไปกราบอ่ะ ผมไม่ได้บอกว่ามันดีไม่ดีงามไม่งามนะครับแต่มันผิดปกติ คนเวลาไปคุยกันมันต้องมองหน้ากันน่ะไม่ใช่มองแล้วเงยหน้าขึ้นมาคุยอย่างนี้มันผิดปกติ แล้วการต่อสู้ กับความไม่ปกตินี่แหละ มันจึงเป็นการต่อสู้ที่ง่ายที่สุดแต่ก็ยากที่สุดด้วยเพราะสังคมนี้มันดักดานมาหลายสิบปี วันดีคืนดี ที่มีราษฎร บังอาจเอ่ยปากว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันผิดปกติเขากลัว เขากลัวและเขาพร้อมจะทำทุกอย่าง เพื่อทำให้ปรากฏการณ์ที่มันผิดปกติกลายเป็นเรื่องปกติอีกครั้ง เขาพร้อม ที่จะจับคนที่พูดความจริงไปติดคุกทั้งๆที่มันเป็นการพูดด้วยความความมั่นใจเรื่องปกติเขาพร้อมจะทำอย่างนั้น เขาพร้อม จะสั่งกำลังทหารให้ออกมารัฐประหารอีกครั้ง เขาพร้อมเพราะวันนี้เขามีการระดมทหารจากต่างจังหวัดเข้ามาในกรุงเทพมหานครจำนวนมาก แม้แต่ในม็อบของเรา หลายคนเขารู้ทันใส่หมวกแก๊ปมาไว้ผมยาวบ้างอยากพิสูจน์ว่าใครเป็นทหารให้พูดดังๆพร้อมกันยกอกอึ๊บมันจะทำอย่างนี้ทันที ไม่เชื่อลองดู เพราะทหารเขาอยู่กับความผิดปกติจนกลายเป็นปกติ ครั้งหนึ่ง คนรุ่นผมเนี่ยอายุ สามสิบห้า สามสิบหก ปีก็อยู่กับความผิดปกติจนเป็นปกติ เข้าไปโรงหนัง เพลงสรรเสริญดังขึ้นขนาดผมหลับผมก็ต้องลุกขึ้นมายืนเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันปลูกฝังมาเป็นสิบสิบปีแต่ทุกวันนี้ใครยืนในโรงหนังแม่งผิดปกติ และคนที่ล้าหลังคนที่อยู่กับความผิดปกติจะเป็นปกติมันจะค่อยๆตายไปคนเจเนเรชั่นใหม่จะขยับขึ้นมาแทนอย่างเป็นนัยสำคัญ วันนี้ เรามีคนอายุ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ปี อีกห้าปีคนเหล่านี้จะลงสมัครสสได้วันนั้นสสคนรุ่นใหม่เต็มสภา สำหรับคน ที่อายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ ปี อีกห้าปีคนเหล่านี้จะเป็นรัฐมนตรีได้ วันนั้นแหละ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงจะมาถึงแต่ผมบอกไว้ก่อนพวกมันอยู่ไม่ถึงห้าปีหรอกปีหน้าก็จบแล้ว สัญญาณ สัญญาณว่ามันใกล้จบ สังเกตจากในหลวงรัชกาลที่สิบเริ่มมีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินซึ่งเป็นของราชบัลลังก์ไปเป็นของส่วนตัวแล้วนั่นคือสัญญาณที่หนึ่ง สัญญาณที่สอง กลัวจะมีทหารรุ่นใหม่ ออกมาเปลี่ยนแปลงการปกครองอีกครั้งจึงยึดเอาราบหนึ่งกับราบสิบเอ็ดไปเป็นของตัวเองนั่นคือสัญญาณที่สอง สัญญาณที่สามที่ผมบอกว่ามันจะอยู่ไม่ถึงห้าปีนั่นคือคนทั้งประเทศมันตื่นแล้ว และ สำคัญที่สุดคนตื่นแล้วมันจะไม่หลับอีกถ้าหลับก็เป็นการหลับพักผ่อนไม่ใช่หลับหูหลับตามันจะเป็นการตื่นอย่างถาวร ถ้าเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้น แล้วองค์พระมหากษัตริย์ของเรา ไปเซ็นรับรองรัฐประหาร วันนั้นความชอบธรรมของการเป็นกษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยสิ้นสุดลงทันที ถือว่านี่เป็นพันธสัญญาร่วมกัน วันนี้เราเรียกร้องให้สถาบันปฏิรูป เราไม่ได้เรียกร้องเป็นอย่างอื่นแต่ถ้าวันใดท่านคิดเป็นอย่างอื่นนอกจากระบอบประชาธิปไตยวันนั้นคือเราขาดกัน และการต่อต้านการรัฐประหารจะทำทุกวิธีทางให้กลับมาสู่ระบอบประชาธิปไตยใช้คอมมอนเซนส์ใช้หลักพื้นฐานในการต่อสู้สู้แบบพื้นฐานความเป็นมนุษย์นี่แหละ ผมเชื่อ ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่ง ว่าพี่น้องอาชีวะมีความสามารถในการแกะรถถังให้เป็นเศษเหล็กผมเชื่ออย่างนั้น ผมเชื่อ ว่าพี่น้องที่เรียนวิจิตรศิลป์ที่เรียนศิลปะมาสามารถสาดสีพ่นสีต้านรัฐประหารได้ ผมเชื่อมั่น ในพี่น้องคนอีสานคนใต้จะเอาน้ำปลาร้าน้ำบูดูมาสาดใส่ทหารที่รัฐประหาร และผมเชื่อเป็นที่สุด ว่าพี่น้องทุกคนจะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในการต้านรัฐประหารที่มีใครคนหนึ่งกำลังคิดจะทำพี่น้องจะมาต้านรัฐประหารร่วมกันไหมครับ มาไหม ถ้ามาขอสามนิ้วเป็นสัญญาร่วมกัน ในการต้านรัฐประหาร จะไม่มีใครเกณฑ์แกนนำไม่มีผู้ตามทุกคนเป็นอิสระเป็นแกนนำเป็นผู้นำของตัวเองใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ นี่คือพันธสัญญาร่วมกันขอพูดครั้งสุดท้ายถ้ามึงแน่มึงทำถ้ามึงแน่มึงทำแล้วจะเห็นดีกันว่าพวกเราจะต้านรัฐประหารอย่างสุดแรงเกิดขอบคุณครับ
โลโล โลโล